สวัสดีครับ ผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ตำบลนาผู้นะอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรนะ ขี่รถมาเห็น ตู้แปลกๆ แปลกๆตานะครับ ก็เลยแวะลงมาดูบ้าง นี่เป็นตู้ น่าจะเป็นตู้ตอยอนะ เออ อยู่ข้างๆถนน นี่แหละนะครับ มิตรภาพนะครับ ก็เลยแวะลงมาดู นะนี่ยังมี สัญลักษณ์ อยู่นะบตย เอ้ยโทษทีตยนะ มีรถไฟไทยนะ หมายเลข หมายเลขไม่ไม่เห็นหมายเลขเลย นะครับ อ๋อนี่ หนึ่งห้าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะ นี่นี่ตอยนะ เดี๋ยวดูมี nameplate อยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห ปีหนึ่งเก้าหกสี่นะ หนังสงครามโลกก็ ประมาณ สิบเก้าปีนะครับ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นบริษัทผู้ผลิตนะ ลา โอ้โห อันนี้น่าจะแบบ น่าจะเป็นฝรั่งเศสนะ ลา ลาเบิร์ก ลาเบิร์ก ไม่แน่ใจ อ่ะ อ่านไม่ค่อยออกนะ โอ้ นี่สัญลักษณ์มี nameplate เอส อาร์ ที นะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้เป็น เนี่ย อาร์ เอส อาร์ นะครับ รถไฟหลวง เก่ามากเลยพวกนี้นะครับ น่าจะตัดบัญชีแล้วนะครับ น่าจะประมูลมาตั้งที่นี่นะ ต่อยอหมายเลขหนึ่งห้า หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะ อืม เป็นตอยอนะ ไม่ใช่บตยนะครับ ตอนนี้ มี รอตัดบัญชี เดี๋ยวต้องไปค้นด้วยว่ามัน มาจากไหนนะ ไม่เห็น มีคนมาหลายที่ ไม่แน่ใจมาจาก แถวแถว โคราชหรือเปล่านะครับ เพราะเห็นมียกมาช่วงหนึ่ง ก็จะมีตู้ลักษณะอย่างนี้มันมี มีตอยกับบตยนะนะครับตอยก็คือเนี่ยไม่มีโบกี้นะก็จะเป็นเป็นล้อนะครับมี เหมือนแหนบอยู่ข้างล่างนะครับ รองรับน้ำหนักนะ นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นรุ่นที่มันใหม่ขึ้นมากว่านี้ก็จะเป็นบตยนะครับ ก็จะเป็นโบกี้บอก็คือย่อมาจาก โบกี้นะ ตอก็คือตู้นะ ยอผู้หญิงคือใหญ่นะครับ อันนี้คือตู้ใหญ่นะครับ คือตู้ใหญ่ นะครับ ชื่อมันคือตู้ใหญ่บตยคือ โบกี้ตู้ใหญ่นะครับโบกี้ไม่ใช่ เป็นลักษณะในการเรียกคันนะโบกี้คือชุดล้อข้างล่างเนี่ยครับจะมีสี่ล้อมีชุดน้ำหนักเป็นโบกี้นะครับ ประมาณนี้ อ่าเขาจะมี แต่ตัวนี้เป็นแค่ตอยนะเขาจะมี มีมีล้อนะครับ มีอันนี้ก็จะมี อ่า เหมือนเป็นแหนบอะช่วยรับน้ำหนักระดับหนึ่งนะครับ ความเร็วตัวนี้น่าจะแบบ อยู่ประมาณสัก ไม่แน่ใจ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ถ้าเป็นตู้แบบนี้นะครับ ถ้าบตยก็จะรองรับขึ้นมาดีขึ้นเพราะเป็นโบกี้แล้วนะครับ ก็จะดีขึ้น การรับน้ำหนักอะไรต่างๆ ฉะนั้นไอ้ตัวบอส่วนใหญ่คืออย่างเช่นบจสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือโบกี้นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็ว่างๆก็ แวะมาดูได้นะครับ ประมาณนี้อยู่ติดกับ นี่เลยถนนมิตรภาพนะ ก่อนถึงทางเข้าเอ่อสถานีรถไฟนาผู้นะครับ ประมาณนี้ อยู่ฝั่ง ทางจะเข้า เอ่อจังหวัด หนองคายนะ เห็นของแปลกครับ ไม่แน่ใจว่ายกมาทำอะไร แล้วก็ไม่ได้เอารางมาลองไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ น่าจะเอามาใช้ เอ่อ เก็บอะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนี้ ก็แวะมาถ่ายประมาณนี้ครับ เจอของดีข้างทางครับ